วิดีโอนี้ยังอยู่กับเว็บไซต์ creativefabrica อยู่นะครับ โดยวิดีโอนี้จะมาแนะนำรูปแบบของฟอนต์ที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ซึ่งรูปแบบของฟอนต์ที่จะมาแนะนำในวิดีโอนี้นะครับ เป็นรูปแบบที่คนนิยมนำไปใช้ในการออกแบบเสื้อเป็นจำนวนมากนะครับ ฟอนต์ที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับ ก็คือฟอนต์ที่ชื่อว่า Forever Dreaming Font นะครับ ซึ่งฟอนต์นี้นะครับมีราคาแค่ 2 US ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกกับเว็บไซต์ creativefabrica นะครับ ถ้าเราสมัครใช้งานครั้งแรกนะครับ เราจะใช้งานได้ฟรี 1 เดือนนะครับ โดยใน 1 เดือนนี้เราสามารถดาวน์โหลดได้ทุกอย่างในเว็บไซต์นี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะใช้งานดาวน์โหลดแบบฟรีไม่จำกัดเลย 1 ปีนะครับ เราก็จะจ่ายเพียงแค่ 29.99 US ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ซึ่งในราคานี้เราสามารถดาวน์โหลดได้ทุกอย่างภายในระยะเวลา 1 ปีนะครับ การที่เราจ่ายรายปีเนี่ยจะคุ้มกว่าการที่เราดาวน์โหลดทีละรายการนะครับ เพราะว่ามันจะคุ้มกว่ามากนะครับ อย่างเช่นฟอนต์ที่ผมจะมาแนะนำในวิดีโอนี้ 5 ฟอนต์นะครับ ก็จะมีฟอนต์แรกนะครับที่ชื่อว่า Forever Dreaming Font นะครับ โอเค ฟอนต์นี้ราคา 2 US ดอลลาร์นะครับ สำหรับ Forever Dreaming Font เนี่ยจะเป็นฟอนต์ที่มีความนิยมมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูที่เว็บไซต์ Etsy นะครับ เมื่อเราค้นหาคำว่า trending shirt นะครับ เราจะเห็นว่ามีรูปแบบของฟอนต์ที่คล้ายกับฟอนต์ที่ผมกำลังพูดถึงนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าใน Etsy เนี่ยเขานำรูปแบบของฟอนต์แบบนี้นะครับ มาใช้ในการออกแบบเสื้อเป็นจำนวนมากเลยนะครับ มาดูฟอนต์อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้ทำการดาวน์โหลดนะครับ ฟอนต์นั้นก็คือ Spooky Sunday Font นะครับ สำหรับฟอนต์นี้นะครับ ถ้าเราพิมพ์เป็นตัวเล็กเนี่ยมันจะเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราพิมพ์เป็นตัวใหญ่มันจะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเราพิมพ์ผสมกันทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะครับ มันก็จะออกมารูปแบบแบบนี้นะครับ สำหรับฟอนต์นี้จะนิยมนำไปใช้ในการออกแบบเสื้อฮาโลวีนนะครับ ไปดูฟอนต์ที่เหลือที่ผมอยากจะแนะนำให้ทำการดาวน์โหลดนะครับ ฟอนต์ต่อมาก็คือ Groovy Retro Font นะครับ ฟอนต์นี้จะใช้ในการออกแบบเสื้อประเภทเรโทรนะครับ แล้วก็อีกฟอนต์หนึ่งนะครับ เป็นฟอนต์เรโทรเหมือนกันนะครับ ฟอนต์นี้มีชื่อว่า Groovy Font นะครับ ลักษณะของฟอนต์ก็จะคล้ายๆกับฟอนต์ก่อนหน้านี้นะครับ อีกฟอนต์หนึ่งนะครับก็คือฟอนต์ Baby Gurita Font นะครับ ฟอนต์นี้ก็จะเหมาะกับการนำไปใช้ในการออกแบบเสื้อเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์ฟอนต์มาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ฟอนต์ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมานะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการแตกไฟล์ zip ฟอนต์ออกมานะครับ เราก็จะได้ไฟล์ฟอนต์แบบนี้มานะครับ ต่อไปให้เรามาที่ Canva นะครับ คลิกที่แบรนด์นะครับ เสร็จแล้วมาที่ฟอนต์นะครับ คลิกที่อัปโหลดฟอนต์นะครับ คลิกที่ Add New นะครับ ให้เราทำการเลือกไฟล์ฟอนต์ที่เราได้ทำการเตรียมไว้แล้วนะครับ ทำการอัปโหลดไฟล์ฟอนต์เข้ามาในเว็บไซต์ Canva นะครับ โอเค เท่านี้เราก็จะสามารถใช้งานฟอนต์ที่เราซื้อมาได้แล้วนะครับ โอเค ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นรูปแบบของฟอนต์ที่ผมซื้อมาใช้ในการออกแบบรายการเสื้อของผมนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานฟอนต์ที่เราซื้อมานะครับ เราก็สามารถเรียกใช้งานฟอนต์แบบปกตินะครับ สำหรับวิธีการใช้งานฟอนต์และก็วิธีการออกแบบเนี่ยจะทำให้ดูในวิดีโอถัดไปนะครับ